สวัสดีท่านผู้ชมทางช่อง YouTube นะครับ ช่องนครสไตล์เล็ก Channel นะครับ วันนี้จะมารีวิวการซ่อมซัมซุงนะครับ ตัวนี้จะเป็น แอล ซี ดี นะครับ รุ่นครับ แอล เอ สอง หก บี สี่ ห้า ศูนย์ นะครับ อาการไฟไม่เข้านะครับ เปิดไม่ติดครับ ไฟไม่เข้า โอเคครับผม เดี๋ยวเรามาดูด้านในครับ บอร์ดก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ตัวนี้สายแพรกรอบแล้วครับ ตัวนี้อย่าไปโดนเด็ดขาดครับ ผมก็เอากาวร้อนแปะไว้เพื่อไม่ให้ลวดทองแดงที่มันลอกออกจาก จากพลาสติกกรอบตัวนี้ครับ มันจะมาโดนกันเพื่อให้ กาวมันแข็งตัวครับ แล้วมันจะได้ไม่โดนกันครับ ก็จะเป็นตามมุมนี้ครับ ก็ จากการวัดนะครับ ไฟไม่จ่ายเลยครับ ตามที่เขียนบอกตรงนี้ครับ ไม่มีจ่ายสักอย่างเลยนะครับ ห้า ห้าจุดสามโวลต์ก็ไม่มีครับ วัดตามตามซ็อกเก็ตเรียงมาเลยครับ ไม่มีครับ ตัวนี้เป็นขาดการซ่อมมาแล้วครับ เดี๋ยวเรามาดูครับ เป็นยี่สิบหกนิ้วนะครับ นี่ครับ จากการตรวจเช็คเบื้องต้นนะครับ เอ่อ ตัว ฟิวไม่ขาดนะครับ ตัวนี้ฟิวไม่ขาดนะครับ ฟิวจะมีอยู่สองตัวครับ ตรงนี้ด้วย ดูตามบอร์ดตรงนี้ครับ จะมีฟิวอยู่สองตัวครับ ไม่ขาดนะครับ ไม่ขาด วัดคร่าวๆก็คือพวกเฟส พวกอะไรตรงนี้ก็ไม่มีการช็อตนะครับ ไม่ช็อต แต่ว่าไม่มีชุดไฟมา สิบห้าโวลต์นะครับ ซึ่ง ชุดไฟ สิบห้าโวลต์เนี่ยมันจะออกมาจากตัวนี้ครับ ขาไดโอดตัวนี้ครับ นี่ครับไดโอด จะตรงนี้จะต้องมี สิบห้านะครับ สิบห้าโวลต์ก็คือตัวนี้เป็นกาวกาวครับ กาวของ C ไฟสูงครับ ตัวนี้ อันนี้บวก นี่ นี่ลบ อันนี้บวก นี่ลบนะครับ ลบกาว ตรงนี้ครับ ตรงนี้เวลา วิ่งมาเนี่ย มันจะมีไฟ ตรงนี้จะต้องมี มีตรงนี้แน่นอนครับเนี่ย ตรงเนี้ยจะต้องมี สิบห้าโวลต์นะครับ นี่ครับ สิบห้าโวลต์ตัวนี้ครับ จะมีมาเลี้ยง ไอ ซี ครับ ตัวนี้ ซึ่งจะเป็นเอ่อ ซึ่งจะเป็นเอ่อ สาม บี อาร์ เอ่อ ไอ ซี อี สาม บี อาร์ ศูนย์ หก หก ห้า เจ นะครับ ตัวนี้ ตรงนี้จะต้องมีครับ ถ้าไม่มีนะครับ เดี๋ยวจะมาดูอีกทีครับ ตัวเนี้ยจะยังไม่ทำไม่ใส่ก็ได้ครับ ชุดนี้ถ้าถ้าไม่มีอะไรเสีย แต่ว่าเวลามันทำงานตรงนี้ก็ต้องมีไฟเหมือนกันครับ สิบห้า โวลต์ สำคัญหลักคือตัวนี้ครับ Q คิว บี แปดศูนย์หนึ่ง ครับ ปกติถ้าเครื่องปกติจะต้องมีไฟมาไว้ครับ คือออกมาจากเส้นนี้ครับ มานี้แล้วก็จะข้าม ข้ามลวดครับ L หรือตัวตัวเหมือนวงจรต่อตรงด้านบนครับ เป็น L ครับ เป็นลวดตรงๆธรรมดา มาเข้าขากลางของทรานซิสเตอร์ตรงนี้ซึ่งมันไม่มีครับ ตามหลักทั่วไปนะครับ มันจะต้องมีครับ แต่ผมได้มาวัดแล้วคือไม่มีตัวช็อตนะครับ ไม่มีตัวช็อตนะครับ คือพวกเฟดพวกอะไรครับ ไอ ซี ตัวนี้เปลี่ยนแล้วนะครับ เปลี่ยนแล้วไม่หายนะครับ ซึ่งถ้าเป็นช่างถ้าวัดทั่วทั่วไปสังเกตแล้วก็คงจะจับเปลี่ยนแบบผมนะครับ opto ไม่เสียครับ คือผมถอดวัดเลยนะครับ ไม่เสียนะครับ ก็ แต่เวลามาวัดไฟตรงนี้ครับ ดันมีครับ มีสิบห้าโวลต์นะครับ แต่มันจะวิ่งผ่านไดโอดตรงนี้มาไม่ได้ครับ ซึ่งไฟตรงนี้มันจะต้องออกจากแรงดัน ไดโอดตรงนี้ครับ เพื่อวิ่งผ่าน L แล้วมาเข้าทรานซิสเตอร์ เพื่อจะเป็น ไฟไปเลี้ยงพวกนี้ต่อไป ก็คือว่าถ้าตัวนี้ไม่ทำงานครับ ไฟชุดนี้จะไม่ออกนะครับ ชุด สิบสอง โวลต์ ห้า โวลต์ ตรงนี้ครับ จะไม่ออกครับ นี่ สิบสอง นี่ ห้า ครับ สิบสาม อันนี้ ห้าจุดสาม จะไม่ออกครับ ตรง สี่ ตรงนี้ opto ไม่เสีย ไอ ซี เปลี่ยนแล้ว เครื่องนี้ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าผ่านการซ่อมมาแล้วนะครับ แต่เราจะมาดูจุดเสียนะครับ ตัวนี้ถ้าถ่วงหลอด หกสิบ วัตต์จะสว่างนะครับ จะเหมือนช็อตนะครับ ถ้าถ่วงหลอดนะครับ หลอดจะสว่างนะครับ ตัวนี้ของผมใช้เท่าไหร่เอ่อ ถ้าจำไม่ผิดก็ตัวนี้ ผมว่าน่าจะหกสิบวัตต์หรือสี่สิบวัตต์ผมจำไม่ได้ มันลอกแล้วครับ หลอดสว่างแต่ว่าเราไม่มีตัวช็อตแต่ไฟก็ไม่จ่ายครับ ตอนตอนไฟยังไม่จ่ายเนี่ย ถ้าใส่หลอดถ่วงไว้เนี่ย หลอดจะไม่สว่างครับ แต่ถ้าไฟจ่ายปุ๊บหลอดจะสว่างครับ ไม่ต้องตกใจครับ เพราะไม่มีตัวช็อตถ้า ถ้าหลอดสว่างแล้วมาวัดไฟตรงนี้ออกปกติ ก็ต่อฟิวส์ได้เลยครับ แต่ต้องคิดต้องเข้าใจว่า ตอนแรกฟิวส์มันไม่ขาดนะครับ อันนี้คือเราป้องกันการพลาดของเราครับ คือว่า มีตัวช็อตกลัวเราไล่พลาดอะไรไปโดนกันช็อตมันอะไรประมาณนี้หลอดมันก็จะช่วย save อะไรได้ครับ แต่ตอนผมทำไฟตัวนี้ออกแล้วนะครับ หลอดสว่างครับ แต่ไฟชุดนี้ออกห้าโวลต์สิบสามโวลต์ออก ก็ทำการใส่ฟิวส์เลยถอดหลอดออกก็ไม่มีปัญหาเลยครับเครื่องใช้ได้ปกติครับตอนนี้ผมจะมาเกริ่นนะ เรื่องว่าสาเหตุ สักครู่นะครับ นี่ครับ ถ้าท่านผู้ชมวัดแบบผมนะครับคือตัวนี้ที่จริงมันยังไม่เปลี่ยนก็ได้ครับถ้ามันไม่มี การเสียอะไร คือเราจะมาเน้นชุดนี้ครับที่มันจะทำหน้าที่ ปล่อยพันธุ์ผลิตวงจรให้ ออกจากไดโอดตัวนี้เพื่อไปเลี้ยง ชุด ไอ ซี พวกนี้ต่อไปนะครับถ้าตัวนี้ไม่ทำงานก็จะไม่มีไฟออกจากตัวนี้นะครับ ฝั่งนี้เราก็วัดคร่าวๆดูก็ไม่ช็อตนะครับ ตอนนี้ผมก็วัดจนทั่วครับ ชิปตัวเล็กนี้ผมก็วัดจน ถอดใจครับวัดตรงนี้ไฟมาแต่ตรงนี้ไม่มีมา ก็เกิดจากการ บอร์ดนี้เป็นบอร์ดที่ค่อนข้างจะซ่อมยากนะครับบอร์ดปราบช่างเหมือนกันครับตัวนี้ มันจะคล้ายๆกันวงจรครับคล้ายๆกับอ ของสามสองนิ้วก็คล้ายๆกันครับ แต่ว่ามันจะย่อส่วนลงครับ คือตรงนี้จะเป็น แปดซ็อกเก็ตครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปด แปดซ็อกเก็ตนะครับตัวใหญ่สามสองนิ้วก็จะแปดซ็อกเก็ตครับคือ เพื่อที่จะไปเสียบเข้าหลอดหลอด แอล ซี ดี นะครับตรงนี้ครับ ผมเรียกว่าซ็อกเก็ตแล้วกันครับ นับได้แปดนะครับ ตัวใหญ่ก็จะเป็นแผงยาวครับแผงยาวกว่านี้หน่อยแต่ว่าวงจรเหมือนกันวางตำแหน่ง อะไรค่าต่างๆเนี่ยตำแหน่งเหมือนกันแต่วางคนละทิศคนละทางหน่อยแต่เบอร์จะลงการสกรีนลงบอร์ดเนี่ยเบอร์เหมือนกันนะครับ สามารถเทียบกันได้ครับเวลาไปใช้ในการซ่อมนะครับ ตัวนี้ผมจะบอกเลยครับว่า ไอ ซี อี สาม บี อาร์ ศูนย์หก ศูนย์หกหกห้า นะครับ ตัวนี้ถ้าวัดไฟตรงนี้ไม่ออกครับวัดแล้วไม่มีตัวอื่นเสียนะครับ R ไม่ขาดฟิวถ้าฟิวไม่ขาด ถ้าฟิวขาดเนี่ยต้องมีตัวช็อตแต่เผอิญว่าเครื่องนี้ฟิวไม่ขาดนะครับ ก็ไล่มา ตัวนี้เปลี่ยนแล้วครับไม่หายครับ C พวกนี้วัดหมดแล้ววัดคร่าวๆวงจรพวกซินเนอร์อันนี้ปกติแต่สุดท้ายมาตายน้ำตื้นนะครับช่าง การที่จะวัดไดโอดบางครั้งวัดกันนะครับ จะขึ้นข้างไม่ขึ้นข้างนะครับหรือว่าสัญลักษณ์ซินเนอร์ครับขึ้นข้างไม่ขึ้นข้างครับ แต่ บางครั้งเรามิเตอร์วัดในวงจรครับมันจะขึ้นนิดหนึ่งครับนิดหนึ่ง ขึ้นนิดหนึ่งแล้วก็ อีกข้างหนึ่งก็ขึ้นเหมือนไดโอดปกติครับขึ้นข้างหนึ่งแล้วสลับข้างก็จะขึ้นนิดหนึ่งครับอย่างยกตัวอย่าง เกณฑ์ตัวนี้ครับ ถึงเวลามันต้องดูดรอยออกมาวัดนะครับ เกณฑ์ตัวนี้ครับมิเตอร์สักครู่นะครับ ตัวเสียจริงๆมันคือ ซินเนอร์สิบโวลต์นะครับหนึ่งวัตต์นะครับ ตำแหน่งนะครับนี่ครับ นี่ครับตัวเสียคือตัวนี้ครับ ตำแหน่ง แซด ดี แปดศูนย์สี่ นะครับแปดศูนย์สี่ นะครับสิบวัตต์นะครับก็คือจะอยู่ตำแหน่งนี้ครับ นี่ครับ ตำแหน่งนี้ครับซึ่ง มันเป็นตัวนี้ก็เป็นวงจรที่ไล่ยากมากครับบางเครื่องก็เบอร์จะลอกไปนะครับก็คือผมจะบอกไว้เลยครับว่า เอ่อเป็นตำแหน่งแปด แซด ดี แปดศูนย์สี่ นะครับเบอร์นะครับหนึ่ง หนึ่ง เอ็น สี่เจ็ดสี่ศูนย์ เอ นะครับสิบโวลต์หนึ่งวัตต์นะครับตัวนี้ มัน การวัดนะครับ ก็ดูดรอยนะครับทั้งสองตัวเลยครับตัวติดกันเนี่ยดูดรอยครับ แล้ววัดครับวัด อาร์ คูณหนึ่งก็ได้นะครับสมมติตั้ง อาร์ คูณหนึ่งครับถ้าวัดไดโอดทั่วไปครับถูกขั้วมันก็จะขึ้นประมาณนี้ครับ แต่ในกรณีเนี้ยมันก็ขึ้นประมาณนี้ครับ แต่สลับอีกข้างหนึ่งมันขึ้นประมาณนี้ครับอย่างนี้ครับเข็มนะครับประมาณนี้ครับ นี่คือการรั่วนะครับไดโอดรั่วนะครับถ้าปล่อยไว้ก็คือช็อตนะครับมันก็จะขึ้นแต่ว่ามันยังไม่ช็อตครับ เพราะว่าสลับมาบวกลบแดงจับขั้วบวกของไดโอดมันขึ้นประมาณเหมือนไดโอดทั่วไปธรรมดาแต่สลับอีกข้างมันขึ้นประมาณนี้ก็คือไดโอด ซินเนอร์ไดโอดมีปัญหานะไม่ใช่ไดโอดนะครับซินเนอร์ไดโอดมีปัญหาครับ ผมก็ได้ทำการใส่สิบโวลต์หนึ่งวัตต์เข้าไปนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ดูนะครับบอร์ดอย่างนี้นะครับ ตัวนี้ ผมใช้เวลาไล่ประมาณ ครึ่งวันนะครับไล่ไปเรื่อยๆครับ ตรงนี้ครับมีปัญหานะครับวัดทั่วไปปกตินะครับวัดในวงจรครับอย่าหลงวัดวงจรจน มองข้ามไปนะครับก็การที่ผมลงคลิปนี้เพื่อจะเป็นประโยชน์กับสำหรับท่านผู้ชมนะครับผมเชื่อว่าช่างหลายคนซ่อมไม่ผ่านนะครับ เพราะผมเคย เคยเจออยู่ครับ อาการ ยากผมก็เคยซ่อมไม่ผ่านนะครับเพราะตอนนั้นมันมัน ชิปแบบลายปิ้นมันขาดลายเต็มไปหมดครับเกิดจากความชื้นครับก็เลย เอ่อไม่ซ่อมครับหาถอดอะไรจากเครื่องจอแตกไปใส่นะครับ จอเสียจอแตกแต่ตอนนี้ก็ต้องซ่อมครับเพราะว่าหาไม่มีนะครับ โอเคครับเดี๋ยว ผมจะลองใส่ดูครับ เนี่ยครับต่อแล้วครับเดี๋ยวเรามาเสียบปลั๊กกันครับอันนี้ก็ต้องขอขอบคุณ ท่านผู้ชมจากช่อง YouTube นะครับแวะมาที่ร้านครับ ก็ได้ซื้อ เอ็ม ร้อยกับน้ำมาให้นะครับ น้ำกระป๋องครับ ขอบคุณครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับตอนนี้เสียบปลั๊กครับ เนี่ยหลอดสีแดงติดแล้วครับดับไปแล้วมันกระพริบครับตอนเปิดเนี่ยมาแล้วครับ เนี่ยครับ ตัวนี้ก็น่าจะฟิล์มฟิล์มจะเริ่มแล้วออกขาวๆแต่ว่ามันก็ยังดูได้ครับตัวนี้ เห็นไหมครับ ไฟเข้าปกติแล้วนะครับ แต่ถ้ามองถ้าฟิล์มเนี้ยมันมันเขาเรียกว่าใกล้จะเสื่อมครับ ถ้ามองตรงมันจะไม่เห็นครับแต่มองเอียงจะมองเห็นความด่างครับขาวๆตรงนี้ ก็คลิปนี้ก็คงจะไม่มีปัญหาอะไรครับเดี๋ยวผมก็เอากล่องมาต่อดูครับ อาการก็คือไฟไม่เข้านะครับ บอร์ดนี่ก็คงเป็นประโยชน์สำหรับ ท่านผู้ชมหลายคนนะครับที่ว่าเคยเจอเดี๋ยวผมพอจะมีตัวอย่างอยู่ครับ อันนี้คือของสามสองนิ้วนะครับ ตัวนี้จะเป็นสามสองนิ้วนะครับ จะใหญ่กว่านะครับ แต่หลักการเดียวกันนะครับ สามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้นะครับ ครับถ้าคลิปนี้มีมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมทางช่องนครสไตล์อิเล็กChannel ด้วยครับ สำหรับวันนี้ก็คงจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับผม